นี่คือคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบหนูภารวิเศษศิลป์ครับ เฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับบรรดาพี่น้องชาวเทศบาล ตำบลโนนหันนะครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ขอบคุณไปยังทางด้านของท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลโนนหันนะครับ พร้อมกับคณะผู้บริหารทุกๆท่านคณะ พ่อผู้ใหญ่บ้านคุณพ่อกำนันเจ้าของพื้นที่ ขอบคุณไปยังทางด้านของคณะเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับนำเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษนะครับมาดูแลความสงบเรียบร้อย ให้แฟนๆพี่น้องนั่งชมลำเรื่องต่อก่อนอย่างสบายใจครับ กราบนมัสการขอบพระคุณนะครับ ด้วยความเคารพยิ่งนะครับ ทางด้านของพระเดชพระคุณพระครู หลวงพ่อพระครูพระมหา ธานินนะครับ ด็อกเตอร์สำหรับค่ำคืนวันนี้ครับเจ้าภาพใหญ่ ซึ่งก็ให้โอกาสกับลูกหลานทีมงานการแสดงหนูภารวิเศษศิลป์ครับ ขอบคุณเพื่อนๆศิลปินนะครับโดยเฉพาะทีมงานของหนึ่งในสยามผู้จัดการผลนะครับคุณแม่อุษาแถววิชา เดินทางมาให้กำลังแรงใจค่ำคืนวันนี้ ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับส่งท้ายปีเก่าปีใหม่เข้ามานะครับมีแต่สิ่งดีๆร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทุกครัวเรือนครับ พี่น้องเดินทางมาชมคอนเสิร์ตค่ำคืนวันนี้มีโอกาสนะครับอย่าลืมแวะเวียนไปกราบนมัสการองค์พระธาตุหลวงชุมแพนะครับขอพรจากองค์พระธาตุหลวงชุมแพของเราเพื่อเป็นสิริมงคลในช่วงเทศกาลปีใหม่ ปี 2567 ที่จะมาถึงครับ บูชาธูปเทียนบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองบูชาผ้าไตรสำหรับค่ำคืนวันนี้ยังมีคณะกรรมการญาติๆของเรารอรับสถานเจ้าภาพกันอยู่นะครับทางองค์พระธาตุกันครับ หรือจะเป็นทางด้านของสอยดาวนะครับก็ยังคงบริการแฟนๆพี่น้องกันอยู่ และครับคืนพรุ่งนี้นะครับยังมีการกิจกรรมดีๆนะครับการกุศลนั่นคือสวดมนต์ข้ามปี กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูนะครับ พระมหา ธานินนะครับ ประดับของเรา สำหรับผลงานการแสดงหนูภารวิเศษศิลป์ครับแฟนๆพี่น้องหมู่บ้านตำบลใดนะครับยังไม่มีมรสพสมโภชในช่วงเทศกาลงานบุญเดือน4นะครับหรือสงกรานต์นะครับติดต่อสอบถามกับงานวันว่างได้ที่ 0819741521 เบอร์โทรขึ้นหน้าจอนะครับฝากพี่น้องแฟนๆติดต่อกับผู้จัดการใหญ่ผู้จัดการทวนทองผ่านวงครับลูกชายคนโตคุณพ่อหนูภารผ่านวงบริหารจัดการครับ ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องทุกที่นั่งนะครับสำหรับคำขึ้นมือนี้ พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าของกินหน่อยซีมโดนก็เลยอิ่ม คือจังฝนหาหน่อยลิ้นเลื่อยซุ่มบ่เศร้า เสียดายเวลาล่ำหาบ่โดนมันสิแกง สาธุเด้อมาแสดงล่ำเลืองมาแสดงในวัดขอจะได้เป็นกรรมผู้ที่มาฟังล่ำขอจะได้เป็นบาป ล่างแต่บทคำหยาบลอยน้ำลองหนีทมน้ำลายไข่กระเทอะใส่แผ่นดินใส่วัดว่าเปื้อเปือน ธรณีคำรักษาดินอยู่ขอจึงลงขอโทษให้อภัยไว้แต่บอนดี